ชูทายสกาก็อดุฑุเล่ลาจ้ายาอาอะอออะคู่ตะค่่ามารอ่ออเฉิงมะศีดอกูสู่เร่สกาเนี่ยอดุอัจฉาสะกะลุงปองหม่ょญมะสอกูอดุฑุเล่ลาตั้วาจ้ามาผิดปะเร,งงร่งานยุ่งอยู่หรองานยุ่งอยู่หรอ อหลุโชกนี่หรอกนานสุรกะอหลุโญงสุรกะชุบตานองานยุ่งส่อยเนาะอหลุโชกติงานยุ่งอยู่สุรกะหรออหลุโชกนี่เดี๋ยรหสุรกะอมีสะกะลุงผิดติงานยุ่งอยู่หรองานยุ่งอยู่หรออหลุโชกนี่หรอก ใช่ครับใช่ครับห้องเจ็บยาใช่สุดาการห้องเจใช่ครับห้องเจ็บยาวันนี้จะไปไหมวันนี้จะไปไหมจีเน่ตัวมาลาวันนี้สุดาการจีเน่ จะไปไหมตัวหมาลาวันนี้จะไปไหมวันนี้จะไปไหมจีนีตัวหมาลายังไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจมาเตชาเตบูยังไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจสุดาการอมะเตชาบูยังไม่แน่ใจมาเตชาเตบูตอนเช้าฉันต้องเข้าประชุมตอนเช้าฉันต้องเข้าประชุมมันแน่ไปงะงะซีเวตยาเม ตอนเช้าสุราการอมันแนบไปฉันงาต้องเข้าประชุมอาซิเวตอร์เมเข้าประชุมสุราการอ์อซเวตอเนาะต้องเข้าประชุมอาซิเวตอร์เมตอนเช้าฉันต้องเข้าประชุมตอนเช้า ฉันต้องเข้าประชุมมันแน่ไปางางาซีเวดยามเมตอนบ่ายฉันต้องไปส่งของตอนบ่ายฉันต้องไปส่งของมุนเลยไปายงางาพิซีตัวปูยามเมตอนบ่ายสุราการอมุนเลยไป ฉันงาต้องไปสุดาการอตัวมมส่งของพิซสีปูอะฉันต้องไปส่งของงาพิ่สีตัวปูยาไมตอนบ่ายฉันต้องไปส่งของตอนบ่ายฉันต้องไปส่งของมุดเลยไปงะ งาบยสีต้อปูยา่เยมาเมตอนเย็นจะมามไหมตอนเย็นจะมาไหมยนปนีไปลามาลาตอนเย็นสุด็กรับญนนี่ไปูโยระจะมาไหมลามาลาตอนเย็นจะมาไหมตอนเย็นจะมาไหม เนี่นีไปลามาละยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจมาเตชาเตบูยังไม่แน่ใจมาเตชาเตบ,เเบูวันนี้จะกลับบ้านสายวันนี้จะกลับบ้านสาย จีเน่เองเปี่ยนเน้าจ้าเมวันนี้สดากาดจีเน่จะกลับบ้านเองเปียนมาสายสดาการเน้าจ้ะเนาะจะกลับบ้านสายสวยเนาะเองเปี่ยนเน้าจ้าเมวันนี้จะกลับบ้านสายวันนี้จะกลับบ้านสายจีเน่เองเปี่ยนเน้าจ้าเม ไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาแล้วอชเชงมาชีดอเบอไม่มีโุดาการมมอเนชีบูเนาะเวลาโุดากาอชเชงไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาแล้วอชเชงมาชีดอเบอพรุ่งนี้หวังว่าจะไปได้นะ พรุ่งนี้หวังว่าจะไปได้นะมันนับเฉียนตัวไหนแหมลูมยอเล่นไหนเนาะพรุ่งนี้สุดระการมันนับเฉียนหวังสุดระการมรอเล่นนะเนาะว่าจะไปได้ตัวไหนแหมลุตัวลูยยาเด๋อลุตัวไหนแหมลุลูุยยาลูยยาเด๋พรุ่งนี้หวังว่าจะไปได้นะ พรุ่งนี้หวังว่าจะไปได้นะบรรดาฉันตัวไหนแม,ม่ลุยริ่นเน,นี่ยเนาะถ้าฝนตกนี้ไม่ไปแล้วนะถ้าฝนตกนี้ไม่ไปแล้วนะมูยหย่เนอมมาตัวรบูนเนาะ ฝนตกสืยอก้มูหย่าอเนาะถ้าฝนตกสวยเนาะมูหย่ายินถ้าฝนตกนี้มูหย่ายเนาะไม่ไปแล้วนะมาตอรอบูหนอถ้าฝนตกนี้ไม่ไปแล้วนะถ้าฝนตกนี้ไม่ไปแล้วนะมูหย่ายเนาะมาตอรอบูหนอฝนไม่ตกหรอก ฝนไม่ตกหรอกโมูไม่หย่าบาบูฝนตกสวย,นะยเนาะมูหย่าเห่ยมูไม่หย่าบูสวยฝนไม่ตกลบเยอะเลยเนาะฝนไม่ตกมูไม่หย่าบูฝนไม่ตกหรอกฝนไม่ตกหรอกโมูไม่หย่าบาบูถ้าลาง,งานไม่ได้หนี ไม่ไปแล้วนะถ้าลางานไม่ได้หนีไม่ไปแล้วนะอโลกคุยอยู่โลมไม่ย่าเยนเนาะมาต่อรอบูเหนะลางานกูจียาอเอาลางานสุากะอโลกคุยอยู่ดาถ้าลางานไม่ได้อโลกคุยอยู่โลมไม่ย่าเย็นถ้าลางานไม่ได้หนี อเลคุยอยู่ลมไม่ย่าเย็นดอกไม่ไปแล้วนะไม่ไปแล้วนะมาต่อรอบูหนอถ้าลาง,งานไม่ได้นี้ไม่ไปแล้วนะอโลกคุยอยู่ลมไม่ย่าเย็นดอกมาต่อรอบบูหนอว่างแล้วโทรมาได้ ว่างแล้วโทรมาได้อาร์บีဆိုရင်ဖုန်းဆက်လာလို့ရတယ်ว่างแล้วสุดากาตีနေ่ามาอาร์บีโทรมาได้สุดากาဖုန်းဆက်လာလို့ရတယ်เนาะว่างแล้วโทรมาได้สุดากาอา,ร,อลลาร์บีဆိုရင်ဖုန်းဆက်လာလို့ရတယ်လို့တူတူလေးနဲ့ပြောတာဖြစ်တယ်เนาะว่างแล้วโทรมาได้ อภิษส่งเบียเเ้ยเชนแหนสวยเนาะถ้าว่างแล้วโทรมาได้ถ้าหูมาเทเบเน่ว่างแล้วโทรมาได้ลูเบียเ้ยแหน่ญายิเจว่างแล้วโทรมาได้อาบีสวยฟงแซลาลู้าดีเจอกันหลังเลิกงานนะเจอกันหลังเลิกงานนะ อโลณภีเณณล้วတွေ့ကြမယ်နော်เจอกันสวดายတွေ့ကြတာเจอกันนะสวยเนาะတွေ့ကြမယ်နော်หลังเลิกงานกูจิยาอ๋อเลิกงานสวดากะอโลกูนาห่าเนาะอโลกนาเลหลังเลิกงานสวยเนาะอโลณภีเณณล้วเจอกันหลังเลิกงานนะ เจอกันหลังเลิกงานนะอารมณ์นาปนะีเรนหนาวด้วยจาาว้าแม่นอมีอะไรก็โทรมาได้นะมีอะไรก็โทรมาได้นะแต่คู่คู่เช่นและฟงแซนหลาลุยายาเนาะมีอะไรโซดาการติเนียพาเดคู่คู่ชีเดียวเ,เบื่ะร ก <So S 1> <right? S 2> ็เลยมีอะไรก็สุดอากาศตะคู่คู่ชื่อเละูกเบลยร่าพิเต้โทรมาได้ฟงเซนหลาลุยาดีมีอะไรก็โทรมาได้นะมีอะไรก็โทรมาได้นะแต่คู่คูชื่อเละฟงเซนหลาลุยยาเนาะแน่นอนอยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้วเตชาบีตาแน่นอนสุดากาศเต,ตชาเล่แนนอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วเตชาบีตาอาลองใหียจจาบาสีน